อะไรป้านี่ป้าจะบ้าปะเนี่ยเจ้าผักกาดมาแลกกับหมูเนี่ยนะโอ้ยไม่เอา
ป้าไม่มีเงินจริงๆพ่อหนุ่มแบ่งหมูให้ป้าสักนิดเถอะนะเถอะนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เถอะนะ
ไม่เอา คุณรู้เรื่องใช่ไหมก็บอกแล้วว่าไม่เอา
โธ่พ่อหนุ่ม
นี่ ไม่ต้องมาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเลยไม่ต้องมาเรียกด้วย ป้ารีบไปเลยนะจะไปไหนก็ไปเลยเอาผักเน่าๆของป้าไปด้วย และถ้าไม่มีเงินนะไม่ต้องมาร้านฉัน
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ต้องมา ยุ่งหรอก
พอดีป้าอยากกินเนื้อหมูอะจ้า เงินในบัญชีป้าไม่มีสักบาทหนึ่ง ป้าปลูกผักกาดป้าก็เลยจะเอาผักกาดมาแลกเศษเนื้อนะจ๊ะ
โถป้า นี่คุณ คุณไม่ให้ป้า ก็ไม่น่าทำลายข้าวของแบบนี้นะคะ
ทำไมอ่ะก็ผมรำคาญอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะทำไมเหรอนี่อยากทำตัวเป็นพลเมืองดีช่วยเหลือคุณป้าผู้ยากจนเหรอ เหมือนต้องเงินมาจ่ายค่าหมูแทนป้าดิ
ฝันไปเถอะ ฉันไม่ซื้อของจากพ่อค้าที่นิสัยเสียอย่างคุณหรอก
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ของก็ไม่ซื้อมายืนขวางหน้าร้านยังไม่พอ ยังมาด่าที่นี่เหรอเนี่ย นี่ ทั้งสองคนเลยนะ จะไปไหนก็ไปเลยไป
นี่กล้าไล่ฉันเหรอ
<laughs> ทำไมจะไม่กล้าเธอเป็นใครเหรอฉันถึงจะไม่กล้าไล่อ่ะ ไป
ได้ แล้วคุณจะเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้
<laughs> เสียใจเหรอนี่ คนอย่างฉันอ่ะไม่มีวันเสียใจหรอกเว้ย ไป อุ้ยไล่ก็ไม่ไป
ขอบใจนะจ๊ะที่มาส่งป้าแต่ความจริงอ่ะแม่หนูไม่เห็นต้องมาส่งป้าถึงบ้านเลย
ฉันก็แค่อยากมาดูอะจ้ะว่าความเป็นอยู่ของป้าเป็นยังไง ถึงต้องเอาผักกาดเนี่ยไปแลกกับเนื้อหมู
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ป้าก็อยู่กับต๊อบหลังเล็กๆไม่มีลูกไม่มีหลาน ไม่มีเงินในบัญชีสักบาทหนึ่ง มีที่เล็กๆเอาไว้ปลูกผักประทังชีวิต แต่กินผักบ่อยๆอ่ะมันก็เบื่อ ป้าก็เลยเอาผักไปแลกเนื้อหมู นึกว่าจะได้กินของดีๆกับเขาบ้างอ่ะ
ความจนเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเลยนะจ๊ะป้า
งั้นป้าเข้าบ้านก่อนนะ
ป้าจ๊ะ ป้าอยู่บ้านไหมจ๊ะ ป้า
อ้าวแม่หนูมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
<laughs> ป้า ฉันซื้อเนื้อหมูแล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักกาดมาให้ป้าจ้ะ
แม่หนูซื้อมาให้ป้าทำไม
หนูอยากช่วยป้าจ้า ป้า ป้าเอาเนื้อหมูเนี่ยไปทำกับข้าวกินนะจ๊ะ
เนื้อหมู เนื้อหมูจริงๆด้วย ขอบใจมากนะขอบใจจริงๆ
ไม่เป็นไรจ้ะป้า ถึงมันจะเป็นเนื้อหมูธรรมดาเนี่ย แต่สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้กิน มันคงจะพิเศษมากๆเลยนะจ๊ะป้า ป้ากินให้อร่อยนะจ๊ะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ย ป้าเอาไปปลูกให้สวยๆ ให้ได้เยอะๆนะจ๊ะ
ทำไมเหรอ
ป้า ป้าทำตามที่ฉันบอกก็พอจ้ะ เดี๋ยวป้าก็รู้เอง
โอ้ย เฮ้ย
เนื้อหมูไหมจ๊ะ โลละร้อยเลยจ้า ขายถูกๆเลยจ้า สดๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เธอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ทำอะไร
เอ้า ก็นี่ไง มาขายหมูแข่งกับฉันเนี่ย แถมยังขายแต่ราคาอีก
ทำไมฉันจะขายไม่ได้ ตลาดเนี้ยไม่ได้มีกฎว่าห้ามขายของเหมือนกันสักหน่อย แล้วฉันจะขายหมูราคาไหนเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน ฉันเพิ่งเปิดร้านใหม่ ฉันก็แค่อยากจัดโปรโมชั่นก็แค่นั้นเอง
นี่แต่เธอขายราคานี้แบบนี้ฉันก็แย่ดิ
ก็ช่วยไม่ได้ หมูจ้า หมูจ้า
เอากิโลดีจ้า
เฮ้ย เนื้อหมูร้านนั้นถูกกว่าร้านนี้อีกอะซื้อร้านนั้นดีกว่า แม่ค้าจ๊ะ เอาเนื้อหมูโลนึงจ้ะ
ได้จ้า
ร้านนี้ร้อยห้าสิบ ร้านนั้นร้อยหนึ่งก็ต้องซื้อร้านร้อยหนึ่งสิ ประหยัดกว่าตั้งเยอะ
เออเออลูกค้าลูกค้าไม่ได้นะครับ คุณเป็นลูกค้าประจำร้านผมอะจะไปซื้อร้านนู้นไม่ได้นะ
จะบ้าเหรอ ฉันเป็นลูกค้าประจำนะไม่ใช่พนักงานประจำ ฉันจะไปซื้อร้านไหนมันก็เรื่องของฉันสิ แม่ค้าเอาเนื้อหมูสองโลครับ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวฉันชั่งให้นะ รอแป๊บนึง
โอ้ย
ขอบคุณนะจ๊ะ อันนี้จ้ะ ขอบคุณค่ นี่จ้ะขอบคุณค่ะ
หมูจ้าหมู หมูไหมจ้า
อุ๊ยขายหมดแต่หัววันเลยเนี่ย
เฮ้ยขายถูกสักขนาดนี้ หมดก็บ้าแล้ว
นี่ แต่ดูเหมือนว่าของคุณเนี่ยหมูยังเหลือเท่าเมื่อเช้าเลยนะนี่ขายไม่ได้สักชิ้นเลยเหรอ
ก็เออดีวะ เพราะเธอคนเดียวอะ ถึงถึงขายหมูไม่ออกไปอาทิตย์แล้วเนี่ย ดูดิเนี่ยจมทุนหมดแล้วเนี่ย โอ้ยแล้วจะมีเงินจ่ายค่าแผงเขาไหมเนี่ย เจ้าของตลาดก็เปลี่ยนคนใหม่ด้วย ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าแผงอะ ฉันโดนไล่ออกแน่ๆเลยอะ
ทำไงดีอ่ะ สู้ๆนะ
นี่เธอ เธอเยาะเย้ยฉันเหรอ ขายของตัดราคาคนอื่นเขา แทนที่จะสำนึกบ้างอะ ไม่ละอายใจบ้างเหรอฮะ แถมยังไม่เยาะเย้ยอีก
นี่ แล้วทีคุณทำกับป้าที่เอาผักกาดมาแลกเนื้อหมูล่ะคุณเคยละอายใจบ้างไหมที่ทำกับป้าแบบนั้นคุณเคยรู้สึกผิดบ้างไหมที่ใจร้ายกับป้าเขาแบบนั้นอะ
ทำไมฉันต้องรู้สึกผิดด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ยายป้านั้นไม่มีเงินเองนี่
<laughs> นี่ ตอนนี้คุณเองเนี่ยก็ขายของจมทุน เดือดร้อนเหมือนกันนี่ฉันนึกว่าคุณเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกของป้าแกซะอีกแต่ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะคิดไม่ได้เลยนะ
ทำไม อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ เธออย่าบอกนะ ว่าที่เธอทำทั้งหมดเนี่ย เพื่อคืนแทนยายป้านั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันก็แค่อยากให้คุณรู้สึกว่าตอนไม่มีเงินน่ะมันรู้สึกยังไง
นี่ เธอคิดว่าเธอเป็นใครมาสั่งสอนฉันเนี่ยฮะ เธอไม่มีสิทธิ์สั่งสอนฉันนะเว้ย
ฉันมีสิทธิ์ก็แล้วกัน
ได้ คอยดูนะ ฉันจะไปฟ้องเจ้าของตลาดให้ไล่เธอออก
เชิญ
เออขอโทษครับ ไม่ทราบว่านี่นี่ใช่บ้านเจ้าของตลาดคนใหม่หรือเปล่าครับพอดีผมไปถามเจ้าของตลาดคนเก่าเขาบอกว่าบ้านเจ้าของตลาดคนใหม่อยู่แถวนี้แล้วก็น่าจะเป็นหลังนี้ครับ
ใช่ครับ นี่คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดี ผมเป็นพ่อค้าในตลาดนะครับผมมีธุระจะคุยกับเจ๊เขาหน่อยผมขอไปหน่อยนะครับ
ไม่ได้ครับ คุณได้นัดไว้หรือเปล่า
เอ้า ทำไมครับไม่ได้เข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
โอ้ถึงนะครับให้ผมเข้าไปเถอะนะครับผมมีเรื่องสำคัญน่ะผมจะคุยกับเจ๊อะผมถูกเอาเปรียบอะครับ
ยังไงก็ไม่ได้ครับ อีกอย่างเจ๊เขาก็ไม่อยู่บ้านครับ
ไม่อยู่ แล้ว เจ๊เขาไปไหนอะครับ
ไปขายเนื้อหมูมา
นี่ เธอ เธอตามฉันมาเนี่ย
ใครบอกว่าฉันตามคุณ ฉันจะกลับบ้านฉันต่างหากล่ะ
กลับบ้าน นี่อย่าบอกนะว่า เธอ
ใช่ ฉันคือเจ้าของตลาดคนใหม่ที่คุณขายของอยู่นั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณแอนไปดูตลาดมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ทำเลก็ดี
งั้นก็แปลว่าคุณแอนตกลงจะเซ้งตลาดต่อจากฉันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันตกลงจะเซ้งตลาดต่อจากคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฉันจะได้มีเงินย้ายไปอยู่ต่างประเทศสักที
ค่ะ ดิม เดี๋ยวนายไปยกของท้ายรถให้ฉันหน่อย
ได้เลยครับเจ๊
เออ นี่เธอเอ้ย เออ นี่คุณเป็นเจ้าของตลาดคนใหม่เหรอครับ
อือฮึ เห็นบอกว่าจะมาบอกเจ้าของตลาดเนี่ยให้ไล่ฉันออกไม่ใช่หรอ นี่ไง เจ้าของตลาดยืนอยู่ตรงหน้าคนแล้วนี่ไง ไล่สิ
เออผม ผมขอโทษนะครับผมไม่รู้จริงๆอะครับผมไม่รู้ว่าคุณเป็นเจ้าของตลาดอะ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
แล้วในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของตลาดเนี่ย ฉันไม่ชอบให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดของฉันเนี่ย เป็นคนไม่ดีแล้งน้ำใจแบบคุณ ในตลาดของฉันเนี่ยต้องมีพ่อค้าแม่ค้านิสัยดีๆเท่านั้น ส่วนคุณเนี่ย ฉันไล่ออกดีไหม
เอออย่านะครับอย่าเลยผมบอกเลยนะครับผมผิดไปแล้วอะ ผมสัญญานะครับว่าผมจะปรับปรุงตัว
ก็ได้ ฉันไม่ไล่คุณออกก็ได้ ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกจากตลาดเนี่ย ก็จ่ายค่าเช่าแผงมาให้ตรงเวลาด้วย
เออ เรื่องค่าเช่าแผงอะ คืออาทิตย์เนี้ย ผมจมทุนมากเลยอะครับ ไม่มีเงินมาหมุนเลยอะ ยังไงเรื่องค่าเช่าแผงนี่ผมขอถัดไปเป็นงวดหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ จะมาผัดแบบนี้ได้ยังไง ฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินค่าเช่าแผงเนี่ย แผงก็ต้องโดนยึด
เออแต่แต่ผมไม่มีค่าเช่าจริงๆครับเห็นใจผมเถอะนะครับ
<laughs> ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ฉันเห็นใจ แต่ถ้าเป็นคุณเนี่ย เสียใจด้วยนะจ๊ะ
เออคุณครับ คุณครับ อย่ายึดแผงผมเลยนะครับเห็นใจผมเถอะนะครับ ผมขอร้องกับคุณครับ โอ้ย ทำไมใจจืดใจดำอย่างนี้วะเนี่ย
ป้า ป้าเข้าใจแล้วว่าแม่หนูน่ะทำไมให้เมล็ดผักกาดป้าไปปลูกซะเยอะเลย ป้าขอบใจมากนะที่แม่หนูให้โอกาสป้ามาขายของที่เนี่ย
ยินดีจ้ะป้า ฉันชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว ถ้าคนคนนั้นน่ะนิสัยดี แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เออ ป้าจ๊ะ เดี๋ยวฉันฝากป้าเนี่ยขายเนื้อหมูให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันให้ค่าจ้างป้าเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ
จะให้ป้าควบสองล้านเลยเหรอ
ป้า ป้าจะได้มีเงินเยอะๆ เอาไว้ซื้อของอร่อยๆกินตามใจป้าไงจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวถึงที่ฉันมั่งแล้วกัน
เอ้า นึกว่าใคร มาซื้อของที่ตลาดละจ๊ะ
ฝันเลยเหอะ ฉันมีทางมาซื้อของตลาดนี้เด็ดขาด
ไม่มีทางหรือว่าไม่มีเงินกันแน่
เพราะเธอแหละ เธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้เธอมาขายหมูตัดราคาฉันน่ะ
ฉันขายหมูแต่ราคาก็จริง แต่ฉันก็ขายราคาปกติ คุณเองต่างหากที่ตั้งราคาหมูไว้แพง กะจะเอาแต่กำไร แต่ว่าไม่ดูกำลังของลูกค้า พอมีเจ้าอื่นที่เขามาขายถูกกว่า ลูกค้าก็หนีหมด เป็นเรื่องธรรมดา
อืมนี่ นี่พวกแกคงสะใจมากเลยนะที่ เห็นฉันตกในสภาพแบบเนี้ย
อ้าว ถ้าเองไม่มีเงินน่ะ เอาผักกาดป้าไปต้มกินก็ได้นะ
นี่นี่ป้านี่แกเยอะๆฉันเหรอ ไม่เอาเว้ย
ปลาสิ ถ้าเกิดว่าปลาทิ้งเนี่ย ก็ไม่มีอะไรกินแล้วนะ คิดดูดีๆนะ
ไม่ปาก็ได้วะ เก็บไปให้หมาที่บ้านกินได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ
หมาที่ไหนมันกินผักกาด
พูดขนาดนี้แล้ว ยังไม่สำนึกอีกอะ
แบบนี้แหละ คนบางคนน่ะ ทิฐิมันค้ำคอ เราไปบอกไปเตือนอะไรเขามากไม่ได้หรอก ต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง <laughs> หืมซ่อนเก่งนักนะไอ้เบ
เฮ้ย จะหนีไปไหน
ปล่อยผมปล่อยผม
ปล่อยเหรอ
ปล่อยให้โง่สิ แกหนีรอดไปตั้งกี่ครั้งจากกี่ครั้งแล้วครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยให้แกรอดไปแน่
อืม
ป้าจ๋าผมขอเวลาอีกสักหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้ ฉันให้เวลาแกมาต้องหลายเดือนแล้วยังไงอ่ะวันนี้แกต้องใช้ทั้งต้นทั้งดอกมา
ผมไม่มีอ่ะผมไม่มีอ่ะ
เอ อไม่มีเหรอ งั้น เลาะไตไปไม่ขายเลยไหมครับ
ไม่เอากลัวแล้ว อย่านะพี่ผมกลัวแล้ว
อย่านะอย่าอย่าทำอะไรผัวฉันเลยจ้ะฉันขอร้องจ้ะอย่าทำอะไรผัวฉันเลยนะจ๊ะ เห็นแก่ลูกฉันด้วยเถอะจ้ะฉันไม่อยากให้ลูกฉันเกิดมาไม่มีพ่อ
ถ้าไม่อยากให้ฉันทำอะไรมันเองก็บอกผัวเองสิให้มันหาเงินมาใช้หนี้ฉัน
ฉันขอร้องละจ้ะป้าฉันไหว้แหละเดี๋ยวฉันจะคุยกับผัวฉันว่าจะหาเงินจากไหนมาใช้ป้า ป้าเห็นแก่เด็กตาดำๆด้วยเถิดนะจ๊ะ
ไอ้เบ เองเห็นไหมว่าเมียกับลูกเองอะลำบากเพราะเองแค่ไหน ฉันจะให้เวลาพวกแกห้าวันถ้าหาเงินมาใช้ฉันไม่ได้ ฉันจะยึดบ้านที่แกค้ำประกันฉันไว้ ไปกลับ
พี่ฉันว่านะพี่ออกไปหางานทำเถอะอย่างน้อยอ่ะจะได้มีเงินมาจ่ายดอกป้าดาแกบ้าง ไม่งั้นน่ะเขายึดบ้านเราแน่
ถ้าพูดอย่างนั้นทุกวันนี้ฉันไม่พยายามหาเงินอย่างนั้นแหละ
พี่การที่พี่ออกไปเล่นการพนันน่ะมันไม่ได้เรียกว่าหาเงินนะและอีกอย่างอ่ะพี่ก็เป็นพ่อคนแล้วฉันอยากจะให้พี่ทำตัวให้มันดีๆกว่านี้ ลำพังฉันทำงานน่ะ ก็ทำได้ไม่เต็มที่ต้องมาเลี้ยงลูกอีกส่วนเงินที่ได้อ่ะมันก็พอแค่เอาตัวรอดไปวันๆนะพี่
โอ้ย นี่แกจะบ่นอะไรนักหนาวะ ฉันจะหาเงินวิธีไหนมันก็เรื่องของฉัน นี่ถ้าแกหาไม่ได้เท่าฉันน่ะอย่ามาทำเป็นสอน
พี่ ถ้าเมียเตือนผัวไม่ได้อะจะให้ไปเตือนควายที่ไหน พี่เป็นพ่อคนแล้วนะ ฉันอยากเห็นพี่เป็นผู้เป็นคนบ้าง และอีกอย่างอ่ะพี่ก็ไม่ได้ตัวคนเดียวเหมือนเมื่อก่อน ถ้าฉันไม่ติดว่าฉันมีลูกกับพี่อ่ะ ฉันหนีไปตั้งนานแล้วไม่ทนลำบากแบบนี้หรอก
โอ้ย พูดอะไรนักหนาวะน่ารำคาญวะ เฮ้ย
พี่เบ พี่เบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่น
ไม่ครบห้าวันแล้วใช้หนี้ฉันมาซะดีๆ
โอ้ป้าผมไม่มีอ่ะ
เอ็งไม่มีหรือเอ็งไม่หาถ้าเอ็งหาอย่างน้อยเอ็งต้องมีจ่ายดอกให้บ้างละ
ผมว่าอย่าเสียเวลาเลย จับมันไปเลาะตายซะก็สิ้นเรื่อง
โบ ช่วยด้วย
พี่เพ พี่เพพี่
โบ ช่วยด้วยจะปล่อยมันมันตัดไปพี่ก่อนหรือไงอ่ะ
ป้าจ๋าฉันขอร้องอย่าทำผัวฉันเลยนะจ๊ะ
ไอ้นันปล่อยมัน
ทำไมล่ะครับ
เฮงกับลูกเมียมันฉันจะไม่ทำอะไรมันแต่ฉันจะยึดบ้านมันแทน
ป้าป้าอย่ายึดบ้านผมเลยนะ ลูกกับเมียผมจะอยู่ยังไงอ่ะ ลูกผมยังเล็กอยู่ด้วยเห็นใจผมหน่อยนะ เห็นใจผมหน่อยนะ
เองให้ข้าเห็นใจเองแต่เองต่างหากเลยที่ต้องเห็นใจข้า อีตอนไปยืมอ่ะก็ไม่จะคืนตรงเวลาข้าเห็นว่ามีลูกเมียต้องดูแลข้าถึงได้ใจอ่อนให้ยืมแต่พอตอนมาทวงคืนไม่รักษาสัญญา ไม่มีไม่ว่าแต่ไม่คิดจะหามาจ่ายมันเกินไปไหมวะ
ผมไม่หนีแล้วไงป้าแต่ว่าผมไม่มีจริงๆอ่ะ
หืม ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายข้าระเบื่อจริงๆเลยไอ้ลูกหนี้แบบเนี้ยข้าเนี่ยหืม ข้าจะยึดบ้านเองข้าเบื่อที่จะมาทวงละ
ป้า ถ้าป้าไม่เห็นกับผมอ่ะ ป้าเห็นกับลูกของผมได้ไหมอ่ะ ลูกผมก็ยังเล็กอยู่เลยนะป้า
หืม ก็ได้ ข้าจะไม่ยึดบ้านเองในตอนนี้ข้าจะให้เวลาเองหนึ่งเดือน เองต้องหาเงินมาใช้หนี้ข้าให้ได้
จริงเหรอป้า ขอบขอบคุณป้ามากๆนะครับ
แต่ มีข้อแม้ เมียกับลูกเอง ต้องไปอยู่เป็นตัวประกันให้ข้า
ป้า ป้าจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาตัวเมียมันไป
ครับ มา
พี่แม่
โอ้ย
พี่แม่
ไป
พี่แม่
ไป
จากนี้ไป ลูกกับเมียของเองอ่ะจะกลายเป็นตัวประกันเองต้องหาเงินมาใช้หนี้ข้าให้ครบ
ป้า ป้าอย่าลูกเมียผมไปป้า ไอ้นักหนาวะ
นั่งสิ นั่นเองทำอะไรของเองน่ะขึ้นมานั่งบนโซฟานี้ ป้าไม่ทำอะไรเองหรอก เองไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ป้าไม่ทำอะไรเองหรอก อยู่ที่เนี่ย สบายกว่าอยู่กับผัวเองต้องเยอะ
ของที่ให้เตรียมไว้ให้ครับ
อ่ะนี่ ของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็ก ส่วนห้องของเองน่ะ ป้าเตรียมไว้ให้แล้ว
นี่ป้าทำแบบนี้ทำไมจ๊ะ ทั้งๆที่ผัวฉันเนี่ยเบี้ยวหนี้ป้า แต่ว่าป้ากลับมาทำดีกับฉัน
ป้าก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ถ้าป้าไม่ทำแบบนี้ ผัวเองอ่ะจะคิดได้ไหม จะไปหางานทำหาเงินมาใช้หนี้สักที วันวันหนึ่งน่ะ มันเอาแต่เล่นการพนัน แล้วเมื่อไหร่มันจะลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่นเขาได้สักทีหนึ่งล่ะ
แล้วถ้า ผัวฉันหาเงินมาใช้หนี้ป้าไม่ได้ล่ะจ๊ะ
อ่ะ คนเราอ่ะ ถ้ามันจะหาเงินจริงๆอ่ะ ทำไมมันจะหาไม่ได้ อยู่ที่มันเนี่ยแหละจะหาหรือเปล่า แต่ถ้ามันหามันไม่ได้จริงๆอ่ะ ป้าก็ต้องยึดบ้านตามสัญญาเงินกู้นะ
แบบนี้พวกฉันก็แย่สิจ๊ะป้า
นางโบ ผัวเองน่ะมันทำไม่ถูก มันไม่ซื่อสัตย์มันไม่รักษาคำพูดคนแบบเนี้ยมันต้องให้บทเรียนมันบ้าง ส่วนเองกับลูกอ่ะ ถ้าเองไม่มีที่อยู่อ่ะเองก็มาอยู่กับป้ามาทำงานบ้านให้ป้าเดี๋ยวป้าให้เงินเดือนเอง ส่วนลูกอ่ะเดี๋ยวป้าช่วยเลี้ยงเอง
จริงเหรอจ๊ะป้า
จริงสิ
ป้านี่ไม่ได้โหดอย่างที่ฉันคิดเลยนะจ๊ะ แถมยังใจดีซะอีกด้วย
อ้าว ใครมากดออดน่ะนั่นออกไปดูหน่อยสิ
ได้ครับ เข้ามาสิ
พี่เมย์ พี่มีงานทำแล้วเหรอจ๊ะ
ผมเอาเงินมาใช้หนี้ป้าแล้วนะครับ ทั้งต้น ทั้งดอก ทั้งหมดก็สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตั้งแต่วันที่ ป้าเอาลูกกับ เมียผมมาอยู่ด้วย ผมก็ตั้งใจหางาน ตั้งใจทำงาน ประหยัด อดออม เพื่อที่เอาเงินมาใช้หนี้ป้าครับ ถอยเลยครับถอยเลยครับ พ่อ
เออ ลง ลงไม่ได้ช่วยฉันถือหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้ครับผมช่วยนะครับ
ขอบใจจ้ะ ขอบใจนะ
ครับผม
ส่งฉันตรงนี้แหละจ้ะ แป๊บนึงนะ อ่ะ ฉันให้นาย
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมล่ะ พอเองตั้งใจจริงๆอ่ะเองก็ทำได้นี่
ครับ พอลูกกับเมียผมไม่อยู่อ่ะ ผมก็คิดได้ เพราะว่าผมเป็นห่วงลูกกับเมียครับ ผมก็เลยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะครับ
พี่เบ ฉันกับลูกอะอยู่ที่นี่ก็สบายดีจ้ะ ป้าเนี่ยให้ฉันทำงานมีค่าจ้าง แล้วก็แถมยังเลี้ยงลูกเราซื้อของให้ลูกเราด้วยจ้ะ
จริงเหรอครับป้า
ก็จริงอะสิ ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย เอ็งจะมีวันนี้ได้เหรอไอ้เบ้
ก็ถูกของป้านะ จากคนที่ไม่เอาไหนเลยอ่ะ ติดการพนันเล่นการพนันไปวันๆอ่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมก็มีงานทำ แล้วก็มีเงินเดือนด้วยนะครับ
จำไว้นะ คนเราอะรู้จักขยัน รู้จักอดออม ก็ไม่ต้องเป็นหนี้ใครตั้งแต่แรก ชีวิตที่ไม่มีหนี้อะ ก็คือลาภอันประเสริฐอ่ะเอาลูกเองคืนไป
เข้ามาแล้วนะลูก